สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง พะโวพระเวกเขาป่าอีกแล้วจ้า พากันมาหาเห็ดปวก รอบแรงพี่น้อง กับสาววันกับบ่าวแปบเนาะ ไปมื้อเช้าเด้อ ได้แต่ดอกเถา ได้บุหลาย ก็เลยบ่ยอมพี่น้อง เลยมาใหม่ รอบแรง สิมานบ่เนาะ เห็นแตะหอยเขาเก็บ ลงมานะ ยังไม่ได้เจอจักดอก จะไปมาหาปลดหมวกไว้เทียป่าน เบิ่งแน่
โอ้
มันก็งามอยู่เลยนะ
อืมเนาะ
แบบงามมาก
โอ้ยสวยจริง
มันเป็นห้องห้องปู นี่นะตัวข้างใน
เปิดได้ไหมให้น้องเปิด
นี่
เก็บไหมเจ้า
ใครเห็นนี่บาแปบบ่
เห็นทางหลังนั่นเห็นยัง
เด้อเด้อเห็นอยู่เลย ที่มอนคนหมานเฮาเรียกมาหันทุกวัน
เอาถ่ายไหมเก็บเลย
หาเอาคนมานมาบ่นี่ฮะ
เอออย่างคนมานเนาะ
เอาสิเก็บทางหลังเด้อ
เก็บเลยเก็บเลย
เลยเอากับเจ้านะคือมินจิลีอยู่
พอแล้วหมู่นึง เนาะเขากำลังย่างไปส้มเพส้มจั่ว
ว้าตัว จะว่าพ่อมูใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
โอ้ย
อืม มานเลยจ้า
ถ้าอยู่ดอกมาแต่ซุมเฮา
เบิดบ่ต้องฟ้าวเนาะต้องย่านไปมาแย่งเลยนะ
อืม
เออนะ
ยามแรงเขาบ่มาพี่น้อง มาแต่ยามเช้า
เห็นรถจอดอยู่ผู้พันหนึ่ง
ใส่มีดมันก็ใส่
มือเดี๋ยวแล้วมานั่นเนาะ
ซิมอนเคยมาหาอยู่อยู่นี่
เนี่ย ปลาเก่าคือมอน
เก้าเก้าซิมอนนะจ๊ะ
ก็ยังอยู่นะ
มันจะคุ้มค่าย่างเลยนะ
จ้างดู
อืมผู้ มาแล้ว สามสี่เอ้ยน้องพี่น้อง ฉันเอาหายังมือเศร้านะฟ้าว คนมา
สูงน้อยยังมีอยู่ดอก
มึงนี่ จุ่มดำคลุกคลุอยู่
ใครที่ลงโง่ไปจากวัน อุ๊ยเหนียวดิ แต่เดี๋ยวมันจะไปยึดแสงอ่ะ
ซ้ำนี่แหล้วมันมีเฮ็ด
เนาะ
เอาเป็นนุ่มๆเนาะ เราจะยากจังจ้ะ
มื่ออื่นล้างแดงเลยนี่ บ่ได้พ่นใบตอง
เรื่องมันบ่ยาก คนเก็บ
แต่ว่ามันดอกไงเลยนี่
เป็นน้ำเด่นงามนะ
ดอกมันขาว กำลังบานนี่
อุ้ยน้ำ
ถือว่าดอกไงนี่ฉัน
เลี้ยงสองดอกด้วย
ปาดผ่าห้อง
ไม่ค่อยเก็บต้น
บานหมดแล้ว ผ้าก็ห้องเฮิมเฮิม ดอกดักมันบ่จะเข็น มือดอกมันดำดำ มานั่งกับพ่นตรงนี้นี่ เนาะ ดอกดำดำมันบ่เห็นเลย
มันแบบ มันออกใหญ่ๆไปนะมั้ย
กำลังอ่ะนะ กำลังพ่น คือบ่เพาะหมูใหญ่เนี่ย มันน่ากระพ้นแต่ว่า ดอกน้อยพี่น้องเลย ดอกขึ้นทางอันนี้บอดจะขึ้นนะ ทางไหน แล้วจะไปทางไหนต่อบ้านี้ เออ มึงเนี่ย ขอยมาพ่อให้ละโงกนี่
ป๊าดใส่ไล่
ใช่ละอยู่ให้ละโงกเรืองจ้า อืม มึงเนี่ย สวยจังเลย แน่ดอกกระล่นแล้ว โอ้ หักอัตดอกมัน เฮละโงกเหลือง มือนี้อ่อนอ่อน ยายพออีกแล้วพี่น้อง อืม นี่ฉันให้อยู่ใกล้ๆ ดอกกำลังแบบ
มีจูบมันเด้อเอ้ย นั่นน่ะ
กำลังอันนั้น ดอกพอดีซ้ำเนี่ย ดูนะ โอ้ยพี่น้อง โดนโคยไปเลย ดู กินบ่ได้แล้ว แต่เสียดายเนาะพ่อแบบนี้หลายหลายพี่น้องแต่บ่ได้ถ่าย มันกระแดงแดด
โคตรหนามันยิบไปได้ครับ มันมุน
มันเป็นเอ็นไดอุ้ยงามอะไรสำเร็จปวกกลางเลย บ่ได้มันงามมันกระดอกใหญ่เนาะ เกล็ดว่าป่านาซื่อๆได้มันจึงอันนั้น
ใจด้วย
เอามือถอดเอายังง่ายกว่าพี่น้อง
ดอกใหญ่เลย
โอ้ยสวยจังเลย อืม หลังแตกแล้วจ้ามันแดด สามดอก เก็บจนตัวแตกตัวแตก
ดอกมัน
เข้ามากับทหารพี่น้อง กันเลาะแถวป่า
หัวบ่บาดนี้
ผู้ลงผู้ ลงผู้แล้วสิเราไปบ่อนได้บ้านี้ มันเถ่าเบิดแล้วพี่น้องเฮ็ดนะเนาะ มันสิหล่นโค่ยวะล่ะ
มืออื่นยังหาได้อยู่มืออื่น
คันยังมือเช้าน่ะสิเฮ็ดอยู่เนาะ ไป เมื่อแล้วจ้า นี่กระตาสลอย ไปรอบแรงพี่น้องเอ้ยสองรอบแล้วได้มั้ยนะ
อีหลายก็โม่หรอก
<laughs> ทำมากันสี่คน ให้ละโงกเรืองกระดอกน้อยหน่อย
เกือบมัน
สิขึ้นมามาพออีกแง่มหนึ่ง มื้อเช้าได้แต่เฮ็ดลังแดงซ้ำนี่ก็คือว่าบ่เฒ่าได้พอดีทางกระบาลเนาะ บานยังแข็งอยู่ มันมีแต่สีกระแดงแดดพี่น้องเฮ็ดนะ เนี่ยเบิ่งของบ่แป๊บ กับของซีมอน พ่อปันกันพี่น้อง
เขาเก็บหม่องละย่อมคือกัน
เพิ่นเห็น เห็นเห็ด หมู่หนึ่งเนาะ
หม่องละจุ่มหม่องละจุ่ม
บ้านละแง่มเรือเขาเก็บ
มันหม่องละสองสามดอกนะ มันบ่หลาย ถ้าพ่อบ่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปนะคืออยู่ แบบ
เก็บลำเก่าเขาบ่ละจุ่มบ่ละจุ่มพี่น้องมันออกไปเรื่อยเฮ็ดอันนี้ละ
สี่ห้าดอกสี่ห้าดอก
อันนี้เขามาหาเฮ็ดสามมือสี่มือเด้